สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ เกม Watch It นะครับ หรือว่าเกมที่ชื่อภาษาไทยว่าเกมแย่งรีโมทนะครับ ตั้งโดยผมเอง โดยวันนี้จะมาสอนเล่นกับน้องน้ำหวานแล้วก็น้องบีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ Watch It เกมนี้เป็นเกมแนว ยังไงเดียวเหมือนมี puzzle เบาๆนะครับ แล้วก็สะสมการ์ดคอลเลกชันนะครับ มีการ take that คือการแกล้งกันบ้างนะครับ แล้วก็สะสมการ์ดเพื่อทำคะแนนนะครับธีมของเกมเนี่ยคือเราจะเป็นวัยรุ่น 90 ครับ ก็มันจะมีความแบบว่าสมัยก่อนนะยุค 90 นะพวก you น่าจะเกิดไม่ทันคือ ที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีแค่ทีวีแค่เครื่องเดียว แล้วเราก็จะไม่มีสมาร์ทโฟน
อ่า
แล้ววันนั้นเวลาเรากลับบ้านมาหรือว่าเวลาเราดูแม่ดูละคร แต่เราอยากดูการ์ตูน แต่ว่าพ่ออยากดูบอลปู่อยากดูข่าวอะไรเงี้ยก็ต้องแย่งรีโมทกันนะครับ ก็จะเป็นธีมประมาณนี้นะ เกมนี้นะครับทำโดยคุณนัทนะ แล้วก็เล่นได้ 2-5 คนนะครับ อายุ 12 ขึ้นไปเล่นประมาณ 30 นาทีนะครับ artwork นี่สวยมากนะครับ มันมีความแบบไทยๆนะ แต่มันเท่ดี
ใช่เท่มาก
ก็ อันดับแรกเปิดออกมาก็เอาบอร์ดแต่ผม set up แบบ 3 คนนะ แล้วก็เอาบอร์ดนี้มานะครับ มาวางไว้ตรงหน้าเรานะครับ บอร์ดเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีการวางการ์ดทั้งหมด 3 ส่วนนะ ซ้ายข้างบนแล้วก็ด้านขวา แล้วก็การ์ดตัวละครเนี่ยก็จะมีหลายตัวอยู่ตรงนี้ มีน้องหมา มีพ่อแม่ลูกชาย คุณปู่คุณย่า ลูกชายลูกสาว แล้วก็หมากับแมวนะครับ อันนี้เป็นการ์ด promo มานะครับ เนี่ยวิบวับด้วยการ์ดฟอยล์นี่น้องแมว
ทำไมมันสวยกว่าเพื่อน
การ์ดพิเศษ เพราะว่าเขาส่งแยก
อ่า
มาเป็นซองฉีกเลย แล้วก็
โอเค
สมมติเราก็ random ว่าเราอยากได้ตัวไหน สมมติว่านี่พี่เล่นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาแปะไว้ตรงกรอบรูป ตรงนี้ สมมติว่า you เล่นเป็นตัวอะไร น้องหมาเหรอ
น้องหมาค่ะน้องหมา
แปะไว้ตรงกรอบรูปไว้ แล้วก็มันจะมีความสามารถนะ การ์ดตัวละครมันจะมี 2 ด้าน คือจะมีด้านใช้พลัง แล้วพอใช้พลังเสร็จ แล้วเขาก็จะต้อง exhaust หมายความว่าเหมือนกับ exhaust ก็คือการพลิกการ์ดไปอีกด้านหนึ่งก็คือแบบมันใช้พลังไปแล้ว
อ่า
แล้วเราต้องรอ refresh ใหม่ เราถึงจะพลิกกลับมาได้นะ แต่พี่สอนอีกทีนึงว่ายังไง การ์ดอีเวนต์เป็นกองอย่างนี้นะ แล้วก็เรียงการ์ดโปรแกรมนะครับไว้ทั้งหมด4คูณ4อย่างนี้นะ แล้วก็ให้คนหนึ่งวางรีโมท random ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นตัวของเหมือน Objective ของเกมและเป็น Watch List นะครับ ซึ่งไอการ์ด Watch List เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นการให้คะแนนนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามี Documentary จะให้ 5 มี Live Concert ให้ 3 แล้วก็ถ้ามีการ์ตูนโดนลบ2นะครับ ซึ่งคะแนนพวกเนี้ยไม่ใช่คะแนนที่เดี๋ยวเราจะเก็บการ์ดมานะ คะแนนพวกเนี้ยหมายความว่าคะแนนที่จะต้องอยู่บนกระดาน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนจบสมมุติว่าเราจั่วให้แต่ละคนใช่ไหม จริงๆต้องเก็บเป็นความลับนะ ต้องพลิก face down ลงไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนของอย่างเช่นของพี่เนี่ย documentary เนี่ยได้ใบละ 5 เลย เพราะนั้นเนี่ยพี่ต้องพยายามดันให้ documentary เนี่ยอยู่ในนี้
อ
อย่าให้มันหลุดออกมาจากผัง
ืม
แล้วตอนจบเกมเนี่ย พี่จะได้คะแนน documentary ใบละ 5 เลย อย่างเงี้ย1 2 3 4 เห็นไหมมี
อือฮึ อือฮึ
20 คะแนนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็โดนลบคะแนนจากการ์ตูน การ์ตูนก็มีกี่ใบก็โดนลบคะแนน
อืม
อันนี้คือตอนจบนะ นับคะแนนจากตรงกลาง แล้วก็เกมจะจบยังไง เกมจะจบเมื่อเราจั่วการ์ดไปเรื่อยๆครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนจั่วมาโดน การ์ด bedtime ก็คือแบบเข้านอนได้แล้วก็จบ ซึ่งเดี๋ยวการ์ด bedtime เนี่ยเราจะต้องเวลาเราสับกองเนี่ยครับเราจะต้องแยกออกมา 10 ใบสุดท้าย แล้วก็ 10 ใบสุดท้ายใช่ไหมกับ bedtime เนี่ยครับใส่ลงไปแล้วก็ shuffle ชุบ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  shuffle เสร็จ แล้วก็เอาไว้ใต้กอง เพราะนั้นเราก็จะเล่นแบบจั่วเล่นจั่วเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วใครเจอ bedtime รอบนั้นก็เป็นรอบสุดท้าย นะครับ
อ๋อ
จบเลยจบเลยไม่ใช่รอบสุดท้ายจบเลย แล้วก็ โอเค เกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คืออันนี้คือ watch list ใช่ไหมเราต้องวางคว่ำไว้นะ
อือฮึ
สมมติว่าพี่เริ่มก่อนแล้วกัน คือเกมนี้เขาบอกว่า แล้วแต่คือคนดูทีวีมาคนล่าสุดก็ได้เป็น first player หรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะตั้งกฎยังไงนะครับสมมติพี่เริ่มก่อนเกมนี้ก็เราจะให้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เอาคนที่แก่ที่สุดเริ่มก่อนดีกว่า
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
มันดูทีวีก่อน ทีนี้พอเราจั่วการ์ดมาหนึ่งใบใช่ไหมแล้วเราก็ดูว่าเราอยากจะดันอะไรออกครับ อย่างเช่น เราไม่อยากพี่ไม่อยากให้มีการ์ตูนใช่ไหมพี่ก็อยากจะดันการ์ตูนออก พี่ก็อาจจะดันทางนี้ ดันทางนี้
อืม
การ์ตูนก็จะออก
อืม
มาจากผังรายการ
อืม
แล้ว รีโมทก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าพี่เพิ่งเปลี่ยนมาดูข่าวการ์ตูนนี่หลุดมาจากผังรายการมันจะมาอยู่โปรแกรมมันจะมาอยู่ที่หน้าพี่อย่างนี้
อือฮึ
ก็นี่คือ action หลัก ทุกคนต้องทำอย่างนี้เหมือนกันหมด นะ ก็คือ ดันออกมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ตัวเรา ซึ่งการดันอ่ะมีข้อแม้อยู่อันเดียวคือ ห้ามดัน อันช่องที่มีรีโมทอยู่ อย่างเช่นสมมติตาน้ำหวานใช่ไหมแล้วน้ำหวานอยากจะดันเอา
อือฮึ
documentary ออก แล้วน้ำหวานบอกอยากดันไปทางนี้ ไม่ได้ เพราะว่ารีโมทขวางอยู่
ไม่ได้
หรือว่าอยากเอาข่าวตรงนี้ออกจะดันทางนี้
เออ
แถวนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน คือแถวที่มีรีโมทอยู่ห้ามดันออก
อืม
แค่นั้นเอง อันนี้คือ action หลักใช่ไหม
อือฮึ
action รองมีให้เลือก 3 อย่างนะครับ เดี๋ยวอีเวนต์เนี่ยมันต้องเปิดไว้ก่อน 3 ใบ ทุกครั้งต้อง refill ให้มี 3 ใบตลอดเวลานะครับ อีเวนต์ เราจะสามารถหยิบได้ เมื่อ puzzle มันลงตัวพอดี นี่ก็จะงงหน่อย คือเดี๋ยวบอกก่อน action รองเราทำอะไรได้บ้าง เราจะมีการหยิบอีเวนต์
อือฮึ
นะครับ หรือว่าเราจะทำการเล่นการ์ดตัวละคร ก็คืออ่านว่ามันทำอะไรได้บ้าง ว่าแบบมันอาจจะหยิบของได้นู่นนี่นั่น แล้วก็หยิบเสร็จแล้วก็พลิกคว่ำใช่ไหม แล้วก็จบรอบนะครับ อันนี้คือ 1 หยิบอีเวนต์2เล่นการ์ดตัวละคร 3 คือผ่าน
อืม
ก็คือถ้าผ่านก็คือ เราจะได้พลิกด้านการ์ดตรงนี้ ปกติเนี่ยไอ้การ์ดพวกเนี้ยเวลาเราใช้งานมันเนี่ย มันจะต้องมีการ exhaust ก็คือการพลิกด้านนะครับ สมมุติว่าผมเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วผมมี การ์ดโปรแกรม สมมติเล่นไป 3 รอบแล้ว ก็จะมีโปรแกรมมา 3 ใบอยู่หน้าตัวเอง แล้วผมใช้งานการ์ดโปรแกรมในการหยิบอีเวนต์เดี๋ยวอธิบายทีนึงแต่ว่าเอาเป็นง่ายๆว่าเวลาใช้งานมันเสร็จมันจะต้องพลิกคว่ำสมมติใช้2ใบนี้พลิกคว่ำ แล้ว พอวนมาถึงตาพี่ใช่ไหมแล้วพี่บอกว่าไม่อยากเล่นตัวละครไม่อยากจั่วอีเวนต์แต่ว่าขอผ่านแล้วกันถ้าผ่านปุ๊บเราจะได้ refresh ไอ้พวกเนี้ย มากสุด2ใบ1ใบหรือ2ใบก็ได้ refresh ให้มันกลับมาด้านหน้าแล้วเราก็ใช้งานมันได้อีกทีนี้การหยิบอีเวนต์หยิบยังไง คือเราจะต้อง ทำให้ puzzle มันลงตัวอย่างเช่น ใบนี้บอกว่าการ์ตูน life ดราม่าแล้วก็สปอร์ต
อ
ใช่ไหมื
ม
มันดูจากจุดที่รีโมทอยู่รีโมทอยู่ตรงไหนเหนือใต้ออกตกคือบนล่างซ้ายขวาแล้วก็จุดที่มันอยู่ อย่างเช่นอย่างเงี้ย news new sport sport แสดงว่าพี่มีอะไรบ้างไหม new new มีเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียง มี news ไม่มี sport <laughs> โอ้อันนี้ยากมากคือมี news อย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ยหยิบอะไรไม่ได้เลย
อืม
new new sport sport หยิบอะไรฟรีไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนดีตรงนี้ไหม
อืม อืม อืม
ถ้ารีโมทมันอยู่ตรงนี้สมมุตินะ มันจะมี sport sport ดราม่าการ์ตูน news แล้วก็มาดู นี่นะ อันนี้น่าจะขาด life อย่างเดียวไหม ขาด life ก็คือ
อ๋อ
เราอะจะหยิบของได้ก็ต่อเมื่อ รูปที่มันอยู่ใน puzzle อะมันลงตัวพอดีนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องจ่ายของจากหน้าเราอย่างเช่นสมมติอย่างนี้อันนี้ขาดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะลองขยับ ถ้าพี่จะเอาใบนี้สมมติพี่จะเอาใบนี้ ขาด documentary ไหมสปอร์ตตรงกลางมีแล้วการ์ตูนตรงกลางมีแล้วดราม่าตรงกลางมีแล้วขาด
อืม
documentary สมมุติว่าพี่มี documentary 1ใบข้างหน้าตัวเอง
อืม
ช้าๆนะ สมมุติเราจะหยิบใบนี้นะโอเคทุกคนไปด้วยกันนะ <laughs> ช้าๆการจะหยิบอีเวนต์ใบนี้เขาบอกว่าต้องมี documentary
อืม
ซึ่ง ในวงเนี้ยที่ติดกับรีโมทอ่ะมันไม่มีพี่เลยต้องพลิกด้าน
อืม
คือใช้ส่วนตัวของพี่
อืม
ตัดไปหนึ่งแล้ว สปอร์ตตรงกลางมี การ์ตูนตรงกลางมีดราม่าตรงกลางมีเพราะนั้นพี่หยิบได้แล้ว
อืม
เข้าใจไหมหยิบมาได้หยิบมาเสร็จมาไว้ที่ด้านซ้ายของตัวเองเป็นการอีเวนต์
อืม โอเค
แล้วการอีเวนต์เนี่ยมันจะมี3แบบคือเกิดขึ้นทันทีเลยหรือว่าเกิดขึ้นตลอดเวลา ongoing
อืม
นะถ้าทันทีเลยคือ immediately ก็คือได้มาปุ๊บต้องทำเลย
อืม
อันนี้คือเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
และอันสุดท้ายคือ end game ก็คือรอจบเกมมันอาจจะให้คะแนนเพิ่มหรืออาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เนี่ยพี่ก็หยิบมาแล้วพี่ก็เติมใบต่อไป ซึ่งถ้าใบต่อไปเนี่ย มันมี ถ้าสมมติใบต่อไปมันเปิดมาแล้วมันเขียนว่าดราม่าดราม่าสมมติรูปเนี่ยเป็น2อันเป็นแบบดราม่าดราม่า2อันพอดีแล้วพี่มีดราม่า2อันบนหน้าพี่
อืม
พี่พลิกได้เลย
อ่าเอาได้เลย
แล้วพี่หยิบอีกใบหนึ่งได้เลย
อ่
อืม
นึกออกไหมคือมันบางทีมันหยิบได้เกินใบหนึ่งถ้าเรามีของพอแล้วก็อย่างเงี้ยครับที่เราหยิบอีเวนต์ไปเนี่ยหยิบอีเวนต์ปุ๊บจบรอบ
า
หรือไม่ก็ถ้าเล่นการ์ดตัวละครใช่ไหมของพี่เนี่ยบอกว่าสามารถจั่วการ์ดอีเวนต์ได้5ใบเลือกหยิบกี่ใบก็ได้ ถ้าสามารถทำได้ตามคอร์สจากนั้นนำใบที่เหลือไปไว้ในกองจั่วก็คือพี่จะได้จั่ว5ใบแล้วดูว่า มันอันไหนที่มันแบบตามคอร์สได้พี่ก็จะหยิบกี่ใบก็ได้ ใช่ไหม เลือกหยิบกี่ใบก็ได้เออใช่สมมุติแบบพี่มีการ์ดตรงหน้าเยอะแล้วตรงนี้มันมีหลายสัญลักษณ์แล้วพี่ก็จะหยิบ3ใบ4ใบก็หยิบมาเลยแล้วแต่ว่าจะหยิบได้หยิบเสร็จตัวละครพี่เสร็จใช่ไหมพี่ก็พลิกด้าน จบรอบพี่ เป็นต้น ทีนี้ไอ้การ์ดตัวละครถ้าเราอยากพลิกด้านกลับมาทำไงเขาบอกว่าให้ทิ้งการ์ดใน keep 2ใบการ์ดใน keep หมายความว่าการ์ดที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยข้างบนเรา สมมติตอนจบนะ พี่ ไม่ใช่ตอนจบหมายถึงว่าพี่เล่นไปแล้วใช่ไหมแล้วพี่ทิ้งการ์ดดราม่าออกไปเลยทิ้งออกไปในกองทิ้งเลย พี่จะสามารถพลิกด้านมันกลับมาได้แล้วพี่ก็สามารถเล่นต่อได้อีก การ์ดตัวละครเนี่ยเล่นรอบหนึ่งจะเล่น5รอบเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดให้ทิ้งอ่ะก็คือทิ้งการ์ด2ใบเล่น
อืม
ทิ้งการ์ด2ใบเล่นทิ้งการ์ด2ใบเล่นทำอย่างนี้ก็ได้ โอเคเป็นต้นซึ่งอันนี้จบแล้ว ก็จะวนไปที่ตาน้ำหวานน้ำหวานก็จะเล่นเหมือนกันก็คืออันดับแรก ต้องจั่วการ์ดโปรแกรมก่อน1ใบ จั่วปุ๊บใช่ไหมได้ news ใช่ไหมเราก็ดูอันนี้ให้คนดูดูไปเลย
อืม
เขาบอก ของน้ำหวานเนี่ยอยากจะเก็บ documentary อยากเก็บสปอร์ตอยากเก็บ news แต่ว่าไม่ชอบดราม่าเพราะฉะนั้น you ต้องดันดราม่าออกเฮ้ยดราม่าอยู่ตรงไหนตรงมุมนี่ดันตรงนี้ออก เห็นไหม เราดันมันออก ปุ๊บเอาดราม่ามาเก็บไว้ที่ตัว ก็คืออยู่ที่ตัวไม่เป็นไรไม่โดนลบคะแนนแล้วเพราะว่าถ้ามันอยู่ในผังเนี่ยตอนจบมันจะโดนลบคะแนน
โอ้โห
ทีนี้
คือคะแนนละหนึ่งคือแบบหนึ่ง
อืม
ใช่ทีนี้เรา ดันมันออกใช่ไหมแล้วเราเพิ่งใส่อันนี้เข้าไปเพราะนั้นไอ้รีโมทเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้
อื
อืม
ม
แล้ว เราก็เลือกเล่นว่าจะเล่นอะไรก็คือจะหยิบอีเวนต์ไหมก็ดูว่า Sport News Life Life มันตรงกับอะไรไหม แล้วก็ดู ถ้าเกิดว่าของเราไม่พอขาดดราม่าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ
นี่คือก็ได้ใช่ปะ
พลิกของเรา มันจะได้แค่เหนือใต้ออกตกบนล่างซ้ายขวา
นี่
อ๋อฮะ
บนล่างซ้ายขวาและตัวมันเองคือจะได้สีอันเนี้ยสัญลักษณ์ เป็นต้น หรือไม่ก็เล่นตัวละครก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอเราเล่นไปเรื่อยเราก็จะมีการ์ด ไอ้โปรแกรมที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยเยอะ แล้วก็จบเกมก็ที่บอกไปว่าโจมันจะเจอ bedtime ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย มันจะมีการนับคะแนนนะครับอยู่3ส่วนตอนจบเกมก็คือ เราจะนับ พอจบเกมนะเราก็จะพลิกด้านไอ้นี่ใช่ไหม เราก็จะนับว่าไอ้สัญลักษณ์เนี่ยที่ได้คะแนนเนี่ยมีกี่อัน
อือฮึ
ตรงนี้ แล้วก็ลบกี่คะแนนใช่ไหม แล้วเราก็จะนับการ์ดที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยเป็นเซตครับ อย่างเช่นถ้าตอนจบ ผมมี3 4ตอนจบสมมุติผมมี4ใบ4ใบนี้อยู่ตรงหน้าตัวเอง จริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้แหละตอนจบมันจะมีหลายใบเลยอาจจะเป็น10เลยก็ได้หรืออาจจะเหลือแค่4ใบก็ได้4ใบเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นรายการที่ไม่ซ้ำกันเลยเราจะยิ่งได้คะแนนเยอะมันนับเป็นเซต
อืม
ก็คืออยู่ในหน้าการนับคะแนนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดการ์ดไม่ซ้ำกันเลย3ใบได้6คะแนนไม่ซ้ำกัน4ใบได้10 5ใบได้15และ6ใบได้21คือมี6รายการที่ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ1 2 3 4 5 แล้วก็อะไรกัน life อย่างเงี้ยถ้าจบเกมพี่มี 6 อัน ตรงหน้าพี่ข้างบนเนี่ย จะได้ 21 คะแนนเลย แล้วก็บวกกับคะแนนตรงเนี้ยในผังตรงกลางนะครับ ซึ่งผังตรงกลางก็ มันก็จะแบบมีรายการที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างสุ่มไปใช่ไหม แล้วก็อีกคะแนนอีกส่วนหนึ่งคือ คะแนนอีเวนต์ก็จะดูตรงซ้ายบนตรงเนี้ยว่ามันให้คะแนนเราเท่าไหร่ อย่างเงี้ยได้ 1 คะแนนนะครับ หรือว่าบางใบให้ 4 คะแนนเลยอย่างเงี้ย คือการ์ดบางใบให้คะแนนเยอะ แต่การ์ดบางใบไม่ให้คะแนน แต่ว่าความสามารถมันจะดี มันจะมีแบบแกล้งเพื่อนบ้างอย่างเงี้ย อย่างนี้ อันนี้คือหยิบมาบอกว่า เกิดขึ้นทันทีเลยบอกว่าผู้เล่น คนอื่นทุกคนต้องทิ้งการ์ดอีเวนต์เลยคนละ1ใบ ที่หยิบสะสมมานะครับ การ์ดใบนี้บอกว่าชื่อการ์ดว่าหากคุณโทรเข้ามาภายใน 10 นาทีนี้ เกิดขึ้นทันทีเลยนะ ถ้าหยิบการ์ดใบนี้มาบอกว่าได้เล่นต่ออีก1ตา อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะมีการ์ดอีเวนต์ฮาๆเยอะนะครับ นี่ให้ดูตัวอย่างนะครับ การ์ดโปสเตอร์ Limited Edition นะครับ ความหลังของคุณย่า ประกาศผลลอตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนช่องเรื่อยเปื่อย มัน คืออ่านแค่ชื่อก็ฮาแล้วอะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราไม่โชว์ทั้งหมดแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil อยากให้
<chuckles>
ไปซื้อเกมแล้วมาดูการ์ดเอง คือคุณภาพการ์ดดีมากนะ แล้วก็
สวยมาก
มันมีกิมมิกอะมันอ่านแล้วมันแบบมันฮา แล้วก็มีความสามารถที่มันคล้องจองไปกับ การเล่นนะครับ ก็นี่ก็เป็น action ทั้งหมดนะครับ จริงๆสอนอธิบายเร็วมาก แต่ว่าตอนเล่นจริงเนี่ย มันจะปวดหัวหน่อยว่าแบบ เฮ้ย เราจะดันตรงไหนออกดี เพราะว่าเวลาเราดันเสร็จเนี่ย เราดันจากมุมไหนอะรีโมทมันจะไปวางที่รายการใหม่ไง
อืม
แล้วเราก็ต้องมาดูว่าไอรายการเนี้ย มัน
มันจะตรงกับไอ้นี่ไหม
จะสามารถหยิบอีเวนต์ได้ฟรีไหม
<chuckles> เออ
แล้วถ้ามันหยิบอีเวนต์ฟรีไม่ได้ เราต้องยอมจ่ายการ์ดตรงหน้าเรา เขาเรียกว่า
แล้ว
exhaust
เออใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วกี้พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิด จะพลิกด้านตัวละครก็ต้องทิ้งการ์ดอีก2ใบ เพื่อจะพลิกด้านตัวละครเพื่อใช้ตัวละครได้อีก
อื ม อืม
นะครับ ก็เกมก็จะประมาณนี้มาดู อันนี้ก่อนดีกว่า ดูความสามารถตัวละครเล่นๆดีกว่า ของพี่นะ น้องแมวเนี่ยบอกว่า ความสามารถน้องคือพี่สามารถจั่วการ์ดอีเวนต์5ใบ นะครับ แล้วก็เลือกหยิบกี่ใบก็ได้ถ้าเกิดว่าสามารถจ่ายคอร์สได้นะครับ น้องหมาบอกว่า สลับการ์ดใน keep นะครับของคุณ1ใบกับการ์ดโปรแกรมจากบนกระดาน เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ดีนะ
ใช่ไงหนูถึงอยากได้ <chuckles> อืม
เหมือนบางทีแบบ พี่หยิบข่าวมาเยอะ แล้วพี่ก็เอาข่าวไปสลับกับอย่างอื่น
<chuckles> เยอะใช่
ในกองกลาง เพราะว่าตอนจบอะเราอยากให้โปรแกรมมันไม่ซ้ำกัน
อือหือ
ใช่ไหม น้องหมา เสร็จแล้วอันนี้ใครคุณแม่เหรอ แม่ทำอะไรได้ ทำการ ready การ์ดใน keep ทุกใบ
อืม
<coughs> ก็คือสมมุติว่าเนี่ยพี่ exhaust ไป3อันแล้ว ใช้ความสามารถคุณแม่ปั๊บพลิกด้านคุณแม่ พี่จะสามารถพลิกด้านกลับได้ทุกใบเลย
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็คุณแม่ก็เทพ
คุณแม่เจ๋งคุณแม่เจ๋ง
พ่อทำอะไรได้ สลับการ์ดอีเวนต์ของคุณ1ใบกับการ์ดอีเวนต์ที่หงายอยู่อันนี้ก็เทพ ก็คือสลับการ์ดอีเวนต์ของเนี้ย กับตรงกลาง
อืม
เพราะบางทีอาจจะเจอใบที่ดีกว่า มันมีใบแกล้งด้วยไง มันมีใบการ์ดเพื่อนบ้านที่แบบโดน-3คะแนน
อืม
ถ้าเกิดเราเล่นคุณพ่อเราก็ไม่ต้องกลัวเราแค่สลับเข้ากับตรงกองกลางเอง
มันก็เทพไปคนละแบบอะเนาะ
คุณปู่บอกว่าคุณปู่ทำอะไรได้ หยิบการ์ดอีเวนท์ที่หงายอยู่ได้สูงสุด2ใบโดยจ่าย
อืม
cost ลดลง1ก็คือถ้าพี่จะหยิบใบนี้สมมุติหยิบไอ้ใบชุดนอนเนี่ย พี่ก็ต้องจ่ายสปอร์ตกับดราม่าใช่ไหมแต่พี่ก็จ่ายอันไหนก็ได้ลดลง1 ลบได้1อย่างเลย
อืม
โคตรดี
แล้ว X คืออะไร
X อันนี้คือคะแนนนี่บอกว่า
ไม่ได้คะแนนเลย
การ์ดใบนี้มี5คะแนนถ้าคุณจั่วได้ การ์ด bedtime
อืม
ก็คือถ้าเกิดอันนี้เอามาถือไว้แล้วเราไม่จั่วเจอ bedtime เราก็ไม่ได้คะแนนแต่ถ้าเราจั่วเจอเองเราได้5คะแนน
อ๋อ
แบบใส่ชุดนอนรอแล้วไง
อืม
ทีนี้
<laughs>
การ์ดคุณย่านะครับคุณย่าด้านหลังปวดหลัง ด้านหน้าบอกว่าหยิบการ์ดโปรแกรมใบบนสุดของจองจั่ว1ใบมาเป็น keep ของคุณเลย
จ้องจั่ว
ตายไปเลย
<laughs> โทษที คนที่ไหน
คุณปู่ตายไปเลย
ก็คือหยิบเนี่ยกองจั่วหยิบมาเลยนะครับฟรีๆ1ใบ ทีนี้มีพี่สาวกับน้องสาวเอ้ยพี่สาวกับน้องชาย
น้องชาย
daughter บอกว่า การ์ดอีเวนต์ประเภท immediately ของคุณ1ใบจะได้ใช้ความสามารถอีกครั้ง
อืม
ก็คือสมมติบางทีหยิบการ์ด immediately มาอย่างเงี้ย ทำการ exhaust การ์ดใน keep ของผู้เล่นอื่น2ใบอย่างเงี้ยคือแบบเอาไว้แกล้งคนอื่นใช่ไหมหยิบมาปุ๊บได้แกล้งคนอื่นแล้วถ้าเกิดมีความสามารถของพี่สาวอีกพลิกด้านนะครับแชร์อีกรอบหนึ่ง
อืมขี้แกล้งนะเราอะ
โอเคแล้วก็การ์ด
<laughs>
น้องชายบอกว่า สลับการ์ดใน keep ของผู้เล่นอื่นคนละ1ใบกับการ์ดใน keep ของคุณ
อืม
คือบางทีแบบเนี่ยมีดราม่าแล้วไม่อยากได้ดราม่าก็เอาไปสลับกับคนอื่น
อืม
อะไรประมาณนั้นหรือว่าเห็นคนอื่นมี combo ดีๆก็ไปสกัดเขา นี่คือการ์ดตัวละครทั้งหมดนะครับการ์ดอีเวนต์ไปอ่านเองนะแล้วก็การ์ดตรงนี้น่าอธิบายหมดแล้วแหละมันมีน่าจะ6ประเภทนะ โอเค
อืม
ก็เกมก็เล่นแค่นี้นะครับง่ายๆนะเกม Watch It นะครับใครอยากซื้อก็หาซื้อได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับคือมันเป็นเขาเกมคนไทยแต่ว่า ทำออกมาดีมากนะครับคุณภาพการ์ดแล้วก็กล่องเล็กกระทัดรัดนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากครับทุกคนบาย
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ